มาแล้วกลับมาแล้วมาแล้วบั้งไฟสิบล้านมาแล้ว
เห็นใจพี่น้องอยู่ดอก นางก็นางบ่ได้มันกระจืดเนาะ
ด้วยความเคารพ
มาแล้วกลับมาแล้วอุ้ย
ครับขออนุญาตครับขออนุญาต
อาจารย์นะครับนาย
แจกเลยนะครับ ทิศทางบั้งไฟอยู่ที่ไหน
ยกมือบายบายที่พบเพชรมูลกับ จุดได้พะนะ
จุดได้นะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่
มาพี่น้องมาเบิงเต้นล่างบังไฟ งานบุญบังไฟประจำปีหกแปดเนาะค่ะสำหรับงานพนมไพร บังไฟล้านจากค่ายเบิกฟ้านครแก่
เอาแม่สุดท้ายคือ
นะครับแจ้งให้รับทราบ
แต่มาดีละบัด
เอาเด้อ ฐานหนึ่งพร้อมผมจะปล่อยนะครับผมจะปล่อยครับ
ทำนี่ก็ดีใจแล้วพะนะ เออ
ผมจะปล่อยฐานที่หนึ่งนะครับ
เอาไอ้ ด้วยความเคารพเอาเลยบัด
จุดที่สามหมายเลขสามสิบห้า สารจุดที่สี่หมายเลขฐานจุดที่
หมายเลขเท่าไหร่ท่านผู้กอง
ต้องขาดมันขึ้นดีครับ หันหน้าเขา เออหันหน้าเขาสู่ผมไฟ
อุ่นเรือน จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
ท่านอาจารย์ขออนุญาตครับ เวลาเรากระชับเข้ามาแล้วนัมเบอร์สองสามครับฐานที่สามครับท่านอาจารย์
ครับพร้อมแล้วครับ ลำดับต่อไปฐานที่สองหลบเดี๋ยวลูกหลานนะหลบจังหน่อย เราจะจุดฐานที่สามนะครับเสื้อสีม่วงๆ อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับถอยถอยหลบจังหน่อยเด้อ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง โอ้
สู่ผี เออบานิบันก็เลยบอกบอกกล่าวต่อไปได้ความเคารพครับอาจารย์ครับ
เออ เป็นนายกสมพงษ์สิงหาธรนะครับ ก็เป็นนายก ชัดเจนป่ะ อังกฤษเหรอมาสั่นโอ้ย
โอ้ยชัดเจนแล้วครับท่านอาจารย์พระ
Welcome to พนมไพร Rocket Festival.
เออ
ไปแล้ว บ้างไปก่อนไอ้ด้วยความเคารพ
จะบังขึ้นขึ้นเนาะ ที่นี่ พี่น้องสมหวังทุกประการ นะครับ พี่น้องรวย
โอ้มือเศร้า มือเศร้าวันฝนติดตกแห้งท่านอาจารย์ทนง
เออ
ครับญาติพี่ทนองมาเลยมาเบิ่งไฟเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งจะได้คุณผู้วิไลชัยมาแต่ตีห้าพุ่น
ครับผมตากฝนมาแต่เศร้าๆ
เอามาได้จะได้ปุ๊ มอเตอร์ไซค์ก็มาเป็นยังยากอยู่
ครับก็ถือว่าดีใจกับพี่กับน้องนะครับที่ฝนหยุดตกนะครับตกสวยๆมากแล้วก็เศร้าตกพี่น้องกันเลยมาเบิ่งไฟน้ำกันนะครับก็ขอขอบคุณแขกเข้านะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้าน
คำบอดอยู่นี่สี่สิบกว่าปีละ
ประมาณสองแสนบาทนะครับ ต่อไปพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านล่างเขาพอเห็นท่านผู้กองเดี๋ยวนี้คนบังอยู่นี่มันสามารถเห็น
โอ้ย ด้วยความเคารพเด้อเจ้านาย
ครับ มันไม่เห็นนะครับมันไม่เห็นความปลอดภัยของ
คุณอา คุณอาผู้ใจ เสียดำๆคนสวยอยู่นางรู้จะร้อยแล้วว่าหนุ่มว่าไหนยังผมไม่เห็นโอ้
โอ้ย ครับ พอเห็นนะครับพอเห็นเวลามันผ่านมามันอันตราย
ย เออไอ้ไอ้ไอ้ไง เสียแดงปันสุขปะนะไอ้
โอเคนะครับ
นางรู้จะร้อยนะด้วยความเคารพเด้อบาดบาดเจ้าฝ่ายจังสันที่
อ่ะ
หมู่เฮา
โอโอเคครับเข้าใจ
มาสนุกสนานกันย่อย่อลง
นครแก่โก้ โก้ นั่นเห็นบ่
ธงแดงครับธงแดงแก้ไขครับ
ท่านสทเห็นบ่ เจ้าลื่นหลายอ่ะ เป้าเป้าหลาย ไป
ท่านอาจารย์ครับข้อมูลฐานที่ห้าเป็นบั้งไฟแสนจากไกรทองของคุณภูเบศรธงชัยครับเบอร์สี่ห้าฐานที่ห้า
หมายเลข เบอร์สี่ห้า ครับผม แก้ไขนะครับฐานที่สองและก็ฐานที่สาม
ฐานจุดที่สามนะครับฐานจุดที่สาม เป็นบั้งไฟแสนของคุณชุติมาเนตรวงศ์นะครับ ทีมงานโพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตัวดำๆยังเห็นอยู่นะครับอย่าเพิ่งปล่อย <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ขวนไหลเนาะ
ฐานที่ห้า พร้อมหรือยังครับ ธงเขียวธงเขียวจะดูธงเขียวเป็นหลักนะครับ ว่าท่านเห็นบ่ท่านสทบ่เห็นมาท่าน
ขวนมันไหลพี่น้อง
เออ
มันไม่เห็น
ฐานที่ห้าโอเคนะครับเห็นธงแล้วที่นี่ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า ของคุณ ภูเบศรธงชัยพร้อมครอบครัว ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป Go!
ไฟสิบล้านกำลังจะจุดค่ะพี่น้อง
ดีใจนั้นท่านที่สองเรานี่ยอด
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งบั้งไฟสิบล้านแบบใกล้ๆเนาะค่ะ
ยอดจะคิดว่าหาม ยอดหามแบบ
นี่คืองานบุญพนมไพรบุญประจำปีหกสิบแปดนะคะ โอ้ยสร้างหน่อยก็มาสร้างหน่อยสร้างหน่อย
ความพร้อมนะครับยังไม่พร้อมสามกับสี่สองนี่ฐานที่สองยังจุดไม่ได้นะครับ
ไปค่ะ นี่ยังบ่แล้วยังมัดบ่แล้วค่ะยังมัดบ่แล้ว
ขอแจ้งทำความเข้าใจบางคนบอกว่าฐานที่สองที่จะจุดแน่โดนอะไรยังไม่ได้นะครับฐานที่หนึ่งตกแต่งยังไม่เสร็จ
เบิกไฟ